สายบัวสิหมดก่อนหมูยอ เพราะว่า กินหมูยอก่อน ผู้ชายแล่นหนี <laughs> มะเขือเทศ เมื่อกี้ผงชูรสเลย นี่น้ำตาลเลย น้ำปลา บัวกับหมูยอ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ หอม หอมมากเลย ไป เรียบร้อย สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับลูกยายคา Family จ้าจ้า มื้อนี้เฮาจะพามากินตำไหลบัวหมูยอจ้า
สิเฮีย
นี่จ้า ตำไหลบัวหมูยอจ้า มากินนำกันเด้อจ้า ซิมเบิ่ง มาต้องซิมสายบัว
อืม
นี่
อืมสด อืมยังยำไหม
มันกรอบ แซ่บฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นำนะจ้า แล้วก็ฝาก Facebook Fanpage ลูกยายคา Family นำนะจ้า
อืม
ไหลบัว สายบัว
สายบัว อืมยำไหม ยังยำ
แซ่บ ใครยินบ่ ใครยินเสียงยำบ่จ้ะ
อืม
นี่ แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
มาแซ่บๆนำกันนะจ้ะ แซ่บอีหลี
กินหมูยอ กินหมูยอ
แซ่บเนาะ
ครับ
เขามีตำขายนำนะจ้ะ ตำไหลบัวหมูยอเขาขาย40 บาท คันตำไหลบัวซื่อๆเพียวๆไหลบัวไม่ได้สายบัว30 บาทจ้ะ แซ่บ ต้องสั่งไปซิมเลยนะจ๊ะ
สั่งไปกิน
ทำไปกินได้
แซ่บ
สายบัวสิหมดก่อนหมูยอ
บอกว่า กินหมูยอก่อน
เจ๊ กรอบๆหวานๆสายบัวไหม
อืม
สายบัวกรอบๆหวานๆ
สายบัวแซ่บ มันบ่คาว บางหม้องมันคาวเด้มันบ่
แม่น
คาวแบบ คาวอยู่
อันนี้แซ่บแต่ก่อนผมบ่ได้กินเด้
ปอบอกว่าปอบ่มัก ละเอียดก็บอกแล้ว
แม่น
ว่าอันนี้มันกินได้
บัดนี้แซ่บ <laughs> บัดนี้แซ่บแห้งไหมจ๊ะ บ่ได้ขมวนเลย
<laughs>
มื้อนี้เอาแน่จังหน่อย นี่จ้ะ
อืม
มาอ้วนของเจ้าสายบัวเฮาเนาะ
อืม อืม
ซ้ำนิ้วโป้แล้วเกือบซ้ำนิ้วโป้
อืม
อืม
ครับ
อืม ดี อยากกินอีก
อืม
สิเมินเหรอ
กินพ่อ
บ่อิ่ม
หอมปากหอมคอ ป่านนั้นเพิ่นน่ะว่าเพิ่นบ่มักสายบัว
เอาไม่แซ่บเนาะ
บ่มักกินมันบ่แซ่บอะ
<laughs>
แต่ว่าหม่องมันคาวอีหลี อันนี้ยังถ้าเอื้อยกินเอื้อยจะรู้เลยเนาะ อืม โอ้
อืม
แซ่บ
เฮ็ดอยู่บ้านกินอยู่บ้าน แซ่บอยู่บ้าน
กินเลย
หึ
เสียสละ
อิหยัง นี่
อืมอืม ให้ เอาอันหมูยอดอก
เราไปฟังอ่ะ <laughs> นี่จ้ะ
อืม อืมกินไหมหมูยอ
กินด้วย
อืมครับ
แซ่บหัวแครอท
อืม
เหลือแต่มะเขือเทศ
อืม ให้น้องกิน เป็นเอื้อยต้องเสียสละ
ติ
จ้ะ เป็นพี่ต้องเสียสละให้น้อง
มื้อนี้ใส่เสื้ออิหยังมื้อนี้
ใส่เสื้อ นี่จ้าเสื้อสวยๆค่ะ ดูนะคะ ผ้าดีมากเลยค่ะ นี่นะคะ ปอปอแฟชั่นจ้ะ ราคาบ่เกิน500ดอก งาม สวย
300
ก็พูดถึงว่า งาม ใส่ไป เที่ยวไปทำงาน ไปทงไปหน้าเลยเบิด เก็บผักเก็บหญ้าก็ได้
จะไปหาผู้ชาย
ยอขึ้น <laughs> ไปหาไผนะผู้ชาย <laughs> ผู้ชายเรียนว่าแต่ผู้ชายเรียนหนี <laughs> เนาะ
<laughs>
จะขึ้นไว้ให้เนาะ
ไปเมื่อหรอ
IG ก็มีบ่แม่นโอปอปี้แฟชั่นแม่นบ่ถือบ่
แม่น
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้
ขึ้นไว้นำกันหมดนั่นล่ะ
จ้า
ไป
บ่เห็นจะเผ็ดเลยสื่อสายสื่อสาย
กันหน่อยนึง ไปสำหรับมื้อนี้ไปก่อนเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า
สวัสดีจ้า บายค่ะ